ก็โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมอยู่ผมแอลนะผมวันนี้อยู่ในเกม Iruna online นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ผมจะทำการอัพ skill แล้วกันเพราะว่าอาชีพต่างๆที่ผมไล่ๆปั้นเนี่ยมันหลายอาชีพเนาะผมจะไล่เป็นอาชีพอาชีพไปก่อน ก่อนที่ผมจะมารีวิวอาชีพแนะนำของอะไรพวกนี้มันต้องใช้เวลาครับผมเพราะว่าอยู่ๆผมกลับมาเล่นผมจะปุ๊บปับได้เลยไม่ มันจะไม่ครบถ้วนนะผมเพราะงั้นผมก็ต้องขอใช้เวลารวบรวมข้อมูลก่อนคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำ skill สำหรับบีทไนท์นะผม อาชีพบีทไนท์นั่นเองนะครับผมก็ผมปั้นไว้ตอนนั้นโอ้โห ปั้นทิ้งไว้แล้วก็ไปดูดเวลอย่างเดียวนะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ มีของใช้อย่างเดียวไม่ได้เล่นเลย ก็ skill วันนี้ที่ผมจะไปทำก็คือมันเป็น skill กดนะผมนี่ครับผม สกิลคอแฟงป่ะ skill นั่นแหละครับผม เป็น skill เหมือน skill โจมตีนะครับผมซึ่งทำได้ตอนเวล320นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปทำกันครับผมว่าของมอนต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหนนะผมซึ่งมันอยู่แถบเดียวกันหมดเลยผมจะพาเดินไปแล้วกันนะ สำหรับคนที่มีทางลัด เช่น warp นะผมก็ง่ายขึ้นใครมีก็ง่ายขึ้นแต่ว่าผมจะพาเดินดีกว่าเพราะว่า skill นี้จากที่ผมดูมาไม่มีคนทำนะผมเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน ก็จะมีดังนี้ครับผมของที่ต้องใช้นะเดี๋ยวผมแปลภาษาให้กันนะผมสำหรับคนที่แบบเก่งแต่ภาษาไทยนะผม อันนี้มังกรเลเบียมครับผมอันนี้ง่ายๆเลยตรงตัวเลยผมเป็นมังกรเลเบียมตัวนี้นะผมน่าจะรู้จักกันดีนะผมว่าตัวนี้นะ ที่มัน drop ไอของทำ อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ของเวทนั่นแหละเกี่ยวกับเวท โอเคเดี๋ยวผมจะพาเดินไปนะผมว่าเส้นทางไปยังไงนะ ซึ่ง map ผมอาจจะ bug บางทีมันก็ bug บ้างนะตอนนี้น่าจะหายแล้วโอเค ก็เมืองแรกนี่ที่เดินมาก็คือใต้ดินไบรูนะผมเป็นสถานที่เวลนั่นเอง เดินไปมุมล่างสุดเลยนะผมผมลืมบอกไป quest เนี่ยรับที่เมืองไอมหานครเอลดันนะผม ก็ warp นี่ผม มหานครเอลดันนะครับผม warp ไปรับ quest นะผมกับพระราชานะ เดี๋ยวคลิปตอนนี้ผมก็ขอเร่งความเร็วแล้วกันเพราะว่า ผมจะเดินไปถึงก็ใช้เวลานานนะผม
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could Never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a
โอเคครับผมก็มาถึงกันแล้วนะผมว่าบอสมังกรเรเบียมนั่นเอง เดี๋ยวผมจะขอดูของผมก่อนนะผมใช้ของแล้วมั้งผมจำไม่ได้แล้วนะ โอเคเซตต้านทาน โอเคครับผมน่าจะประมาณนี้นั่นเองเดี๋ยวผมขอ buff ก่อนนะผมไม่รู้จะสู้ไหวป่ะนะเดี๋ยวขอลองสู้ก่อน บอสตัวนี้ผมเป็นหนึ่งใน quest นะผมตัวหนึ่งนะที่ต้องทำนะผม นี่นะ quest มันเหลือมังกรนะครับผมเดี๋ยวอีก3ตัวนี้ผมจะเดินดูมันเดินต่อจากแบบบอสเนี่ยนะผมมันต้องตีบอสตัวแรกนะ โอเคผม buff มันยังวะ น่าจะมี3 buff นะครับผมสำหรับอาชีพนี้ buff สัตว์เลี้ยงไปด้วยแล้วกัน โอเคน่าจะหมดละลุย จุยจะสู้ไหวปะวะ <laughs> มันมีมืดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดมันมีมืด เชี่ยไม่ตันว่ะ ขอให้มันติดตันก่อนนะครับผม มีระเบิดมานาด้วย เดี๋ยวขอตันก่อน เจมันตันแล้วอึ๊บ ก็เสียเราต้องวิ่งชนนั่นแหละครับอึ๊บตันเรียบร้อย ไม่ไหว เรียบร้อยแค่มันตีเราไม่โดนก็เรียบร้อยครับผม โอเคตายทีหูก็จะตายหลังจากตีบอสเสร็จแล้วผมให้เดินมาด้านหลังนะผมสำหรับใครที่เดิน quest หรือไม่เดิน quest อะไรผมก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวมันไหมแต่มันจะต้องเดินไปด้านหลังตรงนี้ครับ เพื่อจะไป อีกโลกหนึ่งนั่นเอง เราจะโผล่มาที่ไร่ลิลิตนะผมนี่ครับผมไร่นี้นะไร่ลิลิตอันนี้มันมีบอสมันมีมอนที่ drop warp อยู่นะผม หาตีเอานะผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนสักตัวหนึ่งน่าจะตัวนี้มั้งเนี่ยตัวนี้น่าจะ drop ไร่ลิลิต ซึ่งตีตัวนี้ด้วยนะผมอยู่ใน quest นะมันชื่อบอลใช่ปะ นี่ครับบ๊อบผมบ๊อบ30ตัวนะผมตีตัวนี้ด้วย30ตัวนะผมหลังจากตีตัวนี้ครบแล้วนะผมให้เดินไปชั้นต่อไปเลยครับผม อ๋อผมเข้าผิดที่มันต้องไปตรงนี้ โอ้ยส่ง <laughs> sorry ครับ sorry ผมกลับมาใหม่เดินหลงทางเลยอ่ะ มันจะต้องมาตรงนี้ครับผมมันจะต้องมาตรงปล่องนี้นะครับปล่องลงไปใต้ดินนะครับ ลืม เมื่อกี้มันเป็น quest นะผมลืมสับสนกัน แล้วก็ warp มาตรงปราสาทตรงนี้มันเป็นปราสาทสองที่แต่มันคนละหม่องกันโอ้ยห่างเลย เกือบแล้วเราจะแวบมาวัดไอมา map แมลงวันนั่นเอง แมลงวันเงินแมลงวันทองใช่ไหมแล้วก็แมลงวันดำ ก็ map นี้ก็ อยู่ใน quest เหมือนกันนะ quest หลักนะผมแล้วถ้าเดิน quest มาก็น่าจะผ่านสำหรับคนที่แบบเดิน quest ไปแล้วก็น่าจะจำได้อยู่ส่วนตัวผมแม่งเลิกไปเล่นไปปีอะ กลับมาเล่นอะ จำ map ไม่ได้ครับโทษที มาแล้วครับผม map นี้นั่นเองโอ้โห map นี้ ผมจำได้เลยบอสตอนนั้นแม่งบอทฟาร์มบอทกันเยอะมากเลยครับ ผมตัวนี้ครับผมตัวนี้นะ ชื่ออะไรนะ นี่ครับผมบีซอน30ตัวนะครับผม ส่วนอีกตัวนึงอยู่ map ต่อไปชั้น2ครับ นี่ครับผมมันจะเป็นอะไรอะฟาซานตัวนี้ครับผมเป็นนางฟ้านะ ก็ตี30ตัวครับผมหลังจากตีครบแล้วเราก็ไปส่ง quest กันเลย มหานครเอลดัน ไปครับผมมาหาพระราชา เดินเยอะครับผม map เมื่อกี้นี้เดินหลาย map นะผมเดินไกลอยู่นะสำหรับคนที่มี warp ไอ้ไล่ลิลิตก็สามารถ warp ไปได้เลยนะไม่ต้องไปอะไรนะผมแต่สำหรับคนที่ตีมังกรเลเบียมแล้วอ่ะมันก็เดินทะลุไปก็ได้ไม่ต้อง warp แล้วครับเดินผ่าน map เดียวเองที่เหลือก็เดินมาหา map พวกแมลงงูแมลงวันทะลุเอา ก็ส่ง quest skill โป้งได้มาแล้วผมคอร์สแฟรงค์อ่านชื่อ skill แม่งไม่ถูกคอร์สแฟรงค์ มาแล้วนั่นเองเดี๋ยวผมไว้ช่องไหนดีวะ เอาดูอันโบออกเนาะ skill คอร์สแฟรงค์ นี่ครับผมเป็น skill นี้นะ เป็น skill โจมตีนะผมไม่ใช่ skill buff นะเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูว่า แม่งแรงเปล่าวะผมไม่รู้เงื่อนไขการใช้นะเดี๋ยวผมต้องไปอ่านอธิบายก่อนนะผม กดไม่ได้มีความโหดเหี้ยมไม่พอเฮ้ย อย่าบอกมันเป็น skill เงื่อนไขอะ แสดงมันเป็น passive แน่เลยอะ โอเคเอาว่ะผมว่าสายนี้น่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะ ผมหายไปเป็นปีเลยนะเดี๋ยวผมขอดู skill ก่อนมันชื่อ skill อะไร นี่ไงเบตตี้ลิฟ skill นี้แน่เลยนะเบตตี้ลิฟ ปึ๊บ โอเคครับผม เดี๋ยว skill นี้ผมจะมาทำในคลิปหน้านะผม โอเคสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ มีประมาณนี้ ใครคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอบคุณด้วยนะครับผม โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ